เฮ้ยอะไร
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไหน
เฮ้ย
ไหน
มาพิสูจน์กันว่าวิธีเนี้ยมันหาน้ำบาดาลได้จริงไหม
เจ็บบ้าเหรอแค่ไม้เนี่ยนะ
เนี่ยเขาใช้ไม้แบบเนี้ยคือเดินแล้วถ้าไม้มันค่อยๆงุ้ม
ว่าไป
เข้าหากันเนี่ยจะเจอน้ำบาดาลเดี๋ยวเรามาลองเลยพิสูจน์เลย คือแบบปล่อยปล่อยมือแบบนี้ไปเลยนะแบบไม่ต้องเกรงอ่ะ
มันจะได้เหรอ
มันมัน มันต้องเป็นวิธีที่ที่ดีอ่ะไม่งั้นเขาจะไม่ เขาไม่ได้ใช้อะไรนวัตกรรมอะไรเทคโนโลยีอะไรเลยนะ
แค่ไม้เนี่ยนะ
เนี่ยค่อยๆ แล้วถ้าไม้มันเข้าหากันคือแบบ มันจะได้ไป อันนี้เราก็เดินไปก็
แล้วไม้มันจะงุ้มเหรอ
อ่ามันเหมือนแบบมันจะฝืนมือเราเข้าไปอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยเราก็เดินไปนะ เราจะเจาะบ่อบาดาลตรงไหนอะตรงนั้นอะ จะดึงไม้ให้เรา
จริงเหรอ
เฮ้ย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 
เฮ้ยอะไรเฮ้ยไหนไหน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไร
เฮ้ยเฮ้ย
อะไร
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยน้ำเฮ้ยเฮ้ย เจอน้ำจริงๆนะฮะวิธีนี้ใช้ได้จริงครับ เดี๋ยวลองชิมฮะมันมันคือน้ำอะไรฮะ
น้ำอะไรมันไม่ใช่
น้ำบาดาลไหมใช่น้ำบาดาลไหม
ไม่ใช่น้ำบาดาล
เฮ้ย มันใช้ได้จริงครับ
ไอ้เต้ยมันไม่ใช่
อืม อืม
น้ำอะไร
ไม่น่าเชื่อ นอกจากน้ำบาดาล ยังเจอน้ำอะไรแบบนี้อีกซ่าๆลิ้นหน่อย
โอ๊ย
เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้เต้ย
มันดึงแต่เข้ามา
มันดึงแต่
เฮ้ย
โอ๊ย
ไหนๆก็ไหนๆแล้วเฮ้ย
ไม่มีอะไรที่เป็นสาระเลย
ไหนๆก็ไหนๆแล้วเฮ้ย
ไอ้เต้ย
แหนมฮะ เฮ้ย
อุ้ยมันดึงแหนมได้ด้วยเหรอ
เฮ้ย พกไปเลย ชอบว่ะเฮ้ยไม้เนี้ย
ไม้กายสิทธิ์
นี้จะอยู่กับฉันตลอดไป ตลอดกาลคงนานไม่พอ เฮ้ย เฮ้ย มันดึงฉัน
เต้ยเอ้ย
เอ้ย
มือสั่นด้วย นอกจากไม้มือยังสั่นอีก
โอเคแล้ว โอเคเลย
เหี้ย
หลังจากที่หิวแสงมานานทุกวันนี้ได้แสงแล้ว ผมได้แสงแล้ว
แสงดับ